ถ้าคุณเป็นคนปีกุนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยอธิบาย ไม่เคยบอกใครสำหรับคลิปนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลายคนที่เกิดปีกุนเป็นคนประเภทที่เลือกจะเงียบมากกว่าพูด เลือกจะอดทนมากกว่าบ่น และเลือกจะเดินต่อไปแม้ไม่มีใครเห็น คุณอาจเป็นคนที่แบกภาระหลายอย่างไว้ในใจ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องความรู้สึก แต่ไม่เคยเอาไปวางไว้บนบ่าของใคร คนปีกุนจำนวนมากใช้ชีวิตแบบนี้มานาน เงียบแต่ไม่อ่อนแอ อดทนแต่ไม่ยอมแพ้ คุณอาจเคยรู้สึกว่าทำดีแล้วแต่ชีวิตยังไม่ขยับ พยายามแล้วแต่ยังไม่ถึงที่หวัง บางครั้งก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า ความดีที่ทำไปมันหายไปไหน แต่ผมอยากให้คุณฟังตรงนี้ให้ดี เพราะความเงียบของคุณไม่ได้ไร้ค่า และความดีที่คุณทำไม่ได้สูญเปล่า มันเพียงแค่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะส่งเสียงกลับมาเท่านั้นเอง สำหรับคนปีกุน ดวงชีวิตมักไม่มาแบบหวือหวา ไม่มาแบบฟลุก แต่จะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป และไม่ถึงเวลามันจะมั่นคงกว่าที่คุณคิด ช่วงที่ผ่านมาอาจเป็นช่วงที่คุณต้องพิสูจน์ใจตัวเอง ต้องผ่านบท
ทดสอบบางอย่างต้องเรียนรู้การปล่อยวางและการอดทนโดยไม่มีคำอธิบาย แต่ทุกอย่างที่คุณผ่านมาได้ มันกำลังกลายเป็นพลังบางอย่างที่สะสมอยู่ข้างใน เดือนนี้และช่วงเวลาต่อจากนี้ คือช่วงที่ดวงของคนปีกุนเริ่มขยับแบบเงียบๆเหมือนเดิม แต่ต่างตรงที่ครั้งนี้ สิ่งดีจะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเหมือนที่ผ่านมา โอกาสบางอย่างจะมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด คนบางคนจะมองเห็นคุณค่าที่คุณไม่เคยต้องอธิบาย และผลของความดีที่คุณทำไว้ จะเริ่มส่งผลในแบบที่จับต้องได้มากขึ้น ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เดินมาผิดทาง และคุณไม่ได้ช้าเกินไป ชีวิตของคนปีกุนมีจังหวะของมัน และตอนนี้กำลังจะเป็นช่วงที่เรื่องราวดีๆ ค่อยๆ เปิดออกทีละนิด จากความเงียบสู่ความชัด จากความอดทนสู่ผลลัพธ์ และจากการให้โดยไม่หวังอะไร สู่การได้รับในแบบที่คู่ควร
ว่าความดีแบบนี้ทำให้ชีวิตช้า แต่ในความเป็นจริง มันกำลังวางโครงสร้างให้ชีวิตเดินได้ไกลกว่าในระยะยาว ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำดีไปทำไม ในเมื่อคนอื่นดูจะได้มากกว่า แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ดวงของคนปีกุนไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความมั่นคง เมื่อถึงเวลาที่ดวงเปิด สิ่งที่คุณได้จะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ระยะสั้น แต่จะเป็นโอกาสที่อยู่กับคุณได้นานขึ้น คนที่เคยพลาดแต่ไม่เลิกดี คือคนที่ฟ้าให้โอกาสมากกว่าหนึ่งครั้ง เพราะฟ้าเชื่อว่าคุณจะใช้โอกาสนั้นอย่างมีคุณค่า เดือนนี้และช่วงเวลาต่อจากนี้ คือช่วงที่บทเรียนเก่าเริ่มเปลี่ยนเป็นพลังใหม่ ความผิดพลาดในอดีตจะกลายเป็นภูมิคุ้มกัน ความเจ็บจะกลายเป็นสติ และประสบการณ์จะกลายเป็นแสงนำทาง คุณอาจยังไม่ได้เห็นทุกอย่างชัดเจนในตอนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้คือ ดวงของคนปีกุนที่ไม่เคยทิ้งความดี จะไม่ถูกทิ้งเช่นกัน ทุกก้าวที่คุณเดินมา มันกำลังพาคุณเข้าใกล้ช่วงเวลาที่ชีวิตจะเริ่มตอบแทน ในแบบที่คุณสมควรได้รับ
คนปีกุนหลายคนเคยผ่านช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า พลาดมาแล้ว พลาดในเรื่องงาน พลาดในเรื่องการเงิน พลาดในความไว้ใจ หรือพลาดในความหวังที่เคยคิดว่าจะไปถึงได้ แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ความพลาดเหล่านี้บางครั้งไม่ได้เกิดจากความเกียจคร้านหรือความไม่ตั้งใจ แต่มาจากการเชื่อใจคนมากเกินไป หรือการยอมเสียสละโดยไม่ทันระวังตัวเอง คนปีกุนเป็นคนที่มองโลกด้วยความจริงใจ เมื่อเชื่อแล้วก็เชื่อจริง เมื่อให้แล้วก็ให้สุดใจ และเมื่อผิดหวังก็เลือกจะเงียบมากกว่าพูดถึงมัน หลายคนอาจเคยล้มเหลวแบบที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรับรู้ และไม่มีใครเข้าใจว่ามันหนักแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งหนึ่งที่คนปีกุนไม่เคยทำหายไปคือความดี แม้จะเคยพลาด แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยเสียใจ คนปีกุนก็ยังเลือกจะไม่เอาเปรียบใคร ไม่โกง ไม่คิดร้าย และไม่ใช้ความเจ็บปวดของตัวเองไปทำร้ายคนอื่น นี่คือคุณสมบัติที่หาได้ยาก และเป็นรากฐานสำคัญของดวงชีวิตที่มั่นคง บางคนอาจมองว่า ดวงของคนปีกุนมีลักษณะอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากหลายคนคือ โชคของคุณไม่ค่อยมาในรูปแบบของความเสี่ยง หรือการวัดดวงแบบหวือหวา แต่จะมาในรูปแบบของการถูกหยิบยื่นให้ โดยที่คุณไม่ต้องแย่งใคร ไม่ต้องเบียดใคร และไม่ต้องแลกกับความสบายใจของตัวเอง หลายคนอาจเคยคิดว่าถ้าอยากได้โชค ต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้าลอง แต่สำหรับคนปีกุน ยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ ดวงกลับยิ่งต้านมากขึ้นเท่านั้น เพราะดวงของคุณถูกออกแบบมาให้รับผลจากสิ่งที่ทำสะสมไว้มากกว่า สิ่งที่ลุ้นเอาในชั่วข้ามคืน บุญของคนปีกุนส่วนใหญ่เกิดจากความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความหวือหวา
คุณอาจเคยช่วยใครบางคนโดยไม่หวังผล อาจเคยให้โอกาสคนที่ไม่มีใครให้ หรืออาจเคยอดทนในสถานการณ์ที่คนอื่นเลือกจะหนีออกมา แต่คุณเลือกจะรับผิดชอบจนจบ สิ่งเหล่านี้กำลังกลายเป็นแรงดึงดูดบางอย่างที่เรียกว่าโชคในแบบของคุณเอง เมื่อถึงช่วงที่ฟ้าเปิด โชคจะมาในรูปของคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ โอกาสที่เข้ามาแบบไม่ต้องแย่ง หรือข่าวดีที่เกิดขึ้นจากความไว้วางใจ ไม่ใช่จากการเสี่ยงดวง คนปีกุนที่มีบุญสะสม มักจะได้รับโชคจากคำพูดดีๆ จากการแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือจากการถูกเลือกในจังหวะที่เหมาะสม โดยที่คุณอาจไม่ทันตั้งตัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงเริ่มเปิดทางให้ ผลของบุญเก่าค่อยๆ แสดงออกมาในรูปแบบที่จับต้องได้มากขึ้น อาจเป็นเรื่องการเงินที่เข้ามาแบบไม่หวือหวาแต่ต่อเนื่อง อาจเป็นโอกาสในงานที่ดูเหมือนเล็ก แต่ต่อยอดได้ไกล หรืออาจเป็นการได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณไม่คิดว่าจะยื่นมือมาให้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของเส้นทางที่คุณเลือกเดินมาตลอด คนที่ทำดีแบบเงียบๆ มักจะได้ดีแบบไม่ต้องประกาศ และโชคของคุณจะไม่มาให้ลุ้นจนใจหาย แต่จะมาให้คุณรู้สึกอุ่นใจว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำดีเสียเปล่า ช่วงนี้สิ่งที่คุณควรทำคือรักษาความนิ่ง รักษาความสม่ำเสมอ และอย่ารีบตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะโชคของคนปีกุนกำลังมาในแบบที่มั่นคงและเหมาะกับคุณมากที่สุด เมื่อถึงเวลาคุณจะรู้เองว่าโชคที่ได้มาเพราะบุญนั้นให้คุณค่าและความสบายใจ มากกว่าโชคที่ได้มาเพราะการเสี่ยงเพียงใด สำหรับคนปีกุนช่วงนี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การพยายามสู้หรือดิ้นรนมากขึ้นเหมือนที่ผ่านมา แต่คือการเรียนรู้ที่จะนิ่งและวางใจให้ถูกจังหวะ คนปีกุนจำนวนมากใช้ชีวิตแบบสู้มาตลอด สู้กับภาระ สู้กับความคาดหวัง สู้กับสถานการณ์ และสู้กับใจตัวเอง จนบางครั้งลืมไปว่าชีวิตไม่ได้ต้องการแรงตลอดเวลา แต่ต้องการจังหวะที่เหมาะสมด้วย ช่วงที่ผ่านมาอาจเป็นช่วงที่คุณพยายามมากเป็นพิเศษ ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งเร่ง ยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างต้านไปหมด แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณทำผิด เพียงแต่จังหวะของดวงในช่วงนั้นยังไม่เปิดให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสบายใจ ตอนนี้ดวงของคนปีกุนกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านจากการออกแรง เป็นการวางพลัง หมายความว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วกำลังเริ่มทำงานของมันเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องผลักมากเหมือนเดิม การนิ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหยุดหรือการยอมแพ้ แต่หมายถึงการเลือกใช้สติแทนอารมณ์ เลือกฟังสัญญาณชีวิตแทนการฝืนเดินต่อ บางครั้งการหยุดคิดก่อนตัดสินใจ การไม่ตอบโต้ทันที หรือการยอมปล่อยบางอย่างไป คือการเปิดพื้นที่ให้ดวงทำงานได้เต็มที่ คนปีกุนที่นิ่งเป็นจะเริ่มสังเกตเห็นว่าหลายอย่างเริ่มคลี่คลายเอง เรื่องที่เคยติดเริ่มขยับ คนที่เคยไม่เห็นค่ากลับเริ่มเปลี่ยนท่าที และโอกาสบางอย่างเริ่มเข้ามาในรูปแบบที่ไม่ต้องแย่งหรือแข่งขัน ความนิ่งจะทำให้คุณมองเห็นทางเลือกที่ชัดขึ้น และทำให้การตัดสินใจแม่นยำขึ้นด้วย ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรที่ยังลังเล ยังไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งเร่งเอาคำตอบ ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันก่อน แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เหมาะสมกับคุณจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง ดวงของคนปีกุนในช่วงนี้ไม่สนับสนุนการปะทะ แต่สนับสนุนการถอยหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพรวม การรักษาความนิ่งจะช่วยให้คุณไม่เสียพลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น และเก็บแรงไว้สำหรับจังหวะสำคัญที่จะมาถึงในไม่ช้า หากคุณทำได้ชีวิตจะเริ่มไหลลื่นขึ้น โดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงเหมือนที่ผ่านมา และคุณจะเข้าใจว่าบางครั้งการไม่สู้ คือการชนะในแบบของคนปีกุนอย่างแท้จริง
การเงินของคนปีกุนมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากหลายคนคือ เงินของคุณจะไม่ค่อยมาเพราะการอ้อนวอน หรือการพึ่งพาความสงสารจากใคร แต่จะมาเพราะความเชื่อมั่นที่คนอื่นมีต่อคุณในตัวตน และการกระทำที่ผ่านมา คนปีกุนเป็นคนที่เมื่อรับปากแล้วมักจะทำให้สำเร็จ แม้จะลำบากแค่ไหนก็ไม่ทิ้งความรับผิดชอบ และไม่ผลักภาระให้คนอื่น สิ่งเหล่านี้อาจเห็นผลไม่ทันทีในระยะสั้น แต่กำลังสะสมเป็นทุนทางความน่าเชื่อถือที่มีค่ามากในระยะยาว หลายครั้งที่คนปีกุนเคยรู้สึกว่าเหนื่อย เพราะทำมากได้เท่าเดิม หรือทำดีแต่ไม่มีใครพูดถึง แต่ในความเป็นจริงมีคนจำนวนไม่น้อยที่เฝ้ามองและจดจำวิธีการทำงาน และนิสัยของคุณอยู่เงียบๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุนความน่าเชื่อถือเหล่านั้น เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นโอกาสทางการเงินอย่างชัดเจนมากขึ้น เงินอาจเข้ามาในรูปแบบของงานที่มีคนแนะนำให้ โครงการที่มีคนเลือกคุณ หรือรายได้เสริมที่เกิดจากความไว้ใจ ไม่ใช่จากการต่อรองหรือการขอร้อง การเงินของคนปีกุนในช่วงนี้มักมาเป็นช่วงๆ และมาจากหลายทาง แต่มีจุดร่วมคือความมั่นคงและความสบายใจ คุณอาจไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบได้เงินก้อนใหญ่ทันที แต่จะรู้สึกว่ารายรับเริ่มไหลลื่นขึ้น และมีความต่อเนื่องมากกว่าเดิม สิ่งสำคัญคืออย่าใช้วิธีเดิมที่เคยทำให้คุณเหนื่อยเกินจำเป็น เช่น การแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว หรือการทำเกินขอบเขตเพื่อเอาใจคนอื่น เพราะตอนนี้ดวงการเงินของคุณกำลังขยับจากการให้โดยไม่เลือก ไปสู่การได้รับอย่างเหมาะสม การกล้าปฏิเสธในบางเรื่อง และการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน จะช่วยให้เงินที่เข้ามาอยู่กับคุณได้นานขึ้น ช่วงนี้หากมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงิน หรือขอให้คุณลงทุนร่วมกัน ควรใช้สติพิจารณาให้รอบคอบ เพราะความใจดีอาจถูกเข้าใจผิดได้ง่าย แต่ถ้าเป็นโอกาสที่มาจากคนที่รู้จักนิสัยและผลงานของคุณจริง ๆ โอกาสนั้นมีแนวโน้มจะต่อยอดได้ไกลและมั่นคง
ดวงการเงินของคนปีกุนกำลังเดินไปสู่จุดที่คุณไม่ต้องอธิบายคุณค่าของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะตัวการกระทำที่ผ่านมาได้พูดแทนคุณหมดแล้ว และเมื่อเงินเข้ามาด้วยความเชื่อถือ เงินนั้นจะไม่เพียงช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในเส้นทางที่เลือกเดินมาด้วย คนปีกุนจำนวนมากใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตไปกับการอธิบายตัวเอง อธิบายเหตุผล อธิบายความตั้งใจ และอธิบายความดีที่ทำไป เพราะกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนเริ่มเรียนรู้ว่า การอธิบายมากเกินไป ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเสมอไป บางครั้งยิ่งอธิบาย ยิ่งเหนื่อย และยิ่งทำให้ใจอ่อนล้า คนปีกุนเป็นคนที่ตั้งใจดีอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนจะพร้อมรับฟังหรือเข้าใจความตั้งใจนั้น ช่วงนี้ดวงของคนปีกุนกำลังพาให้คุณเรียนรู้บทเรียนสำคัญ คือการปล่อยให้การกระทำเป็นคำตอบแทนคำพูด การเลิกอธิบายไม่ได้หมายถึงการไม่สื่อสารหรือการปิดใจ แต่หมายถึงการเลือกอธิบายกับคนที่ควรอธิบาย และปล่อยให้คนที่ไม่ตั้งใจฟังได้คิดไปตามทางของเขาเอง เมื่อคุณเลิกพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจ พลังใจของคุณจะกลับมา และชีวิตจะเริ่มเบาลงอย่างเห็นได้ชัด คนปีกุนที่กล้าเลิกอธิบาย จะเริ่มสังเกตว่า บางความสัมพันธ์ค่อยๆหายไปเองโดยไม่ต้องตัดขาด และบางความสัมพันธ์กลับชัดเจนขึ้น เพราะมีพื้นฐานจากความเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่ความคาดหวัง ช่วงนี้ถ้ามีใครไม่เข้าใจการตัดสินใจของคุณ หรือไม่เห็นด้วยกับเส้นทางที่คุณเลือกเดิน ไม่จำเป็นต้องรีบแก้ตัวหรือพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะดวงกำลังจัดวางคนที่ควรอยู่และควรไปให้เอง การเลิกอธิบายยังช่วยให้คุณฟังเสียงตัวเองชัดขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ควรเดินต่อหรือควรพักตรงไหน และควรให้เวลากับเรื่องใดมากเป็นพิเศษ สิ่งนี้จะส่งผลดีทั้งงาน งานเงิน และความสัมพันธ์ในระยะยาว เมื่อคุณไม่ต้องใช้พลังไปกับการอธิบายตลอดเวลา คุณจะมีแรงเหลือพอที่จะทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ และสิ่งเหล่านั้นจะเริ่มสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ชีวิตของคนปีกุนในช่วงนี้จึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แต่เป็นการเปลี่ยนจากภายใน จากความพยายามอธิบายไปสู่ความมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง และเมื่อคุณยืนอยู่บนจุดนั้นได้อย่างสงบ ชีวิตจะค่อยๆตอบแทนด้วยความเรียบง่าย ความสบายใจ และโอกาสที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น โดยที่คุณแทบไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติมเลย สำหรับคนปีกุนช่วงนี้ หากคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังเปลี่ยน แต่ยังอธิบายไม่ถูก นั่นอาจไม่ใช่ความคิดไปเอง เพราะเมื่อฟ้ากำลังเปิด สัญญาณบางอย่างจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ และถ้าคุณสังเกตให้ดี จะพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
สัญญาณแรกคือ ใจเริ่มนิ่งโดยไม่ต้องพยายาม คนปีกุนที่ผ่านช่วงหนักมามาก มักเคยกระวนกระวาย คิดมาก นอนไม่หลับ หรือกังวลกับอนาคตอยู่ตลอด แต่เมื่อฟ้าเริ่มเปิด คุณจะรู้สึกว่าใจค่อยๆสงบลง แม้ปัญหายังไม่หายไปทั้งหมด แต่ความกลัวลดลง คุณไม่รีบแก้ทุกอย่างเหมือนก่อน และเริ่มเชื่อว่าทุกอย่างจะมีทางออก สัญญาณนี้สำคัญมาก เพราะใจที่นิ่งคือพื้นฐานของดวงที่กำลังจะขึ้น สัญญาณที่สองคือ เริ่มมีคนหรือโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนปีกุนอาจอยู่เฉยๆ ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้อวดความสามารถ แต่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้เอง อาจเป็นคำพูดเล็กๆ การแนะนำ การช่วยเหลือ หรือช่องทางใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องงาน บางคนได้รับโอกาสทางการเงิน หรือมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในจังหวะที่กำลังตัน สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าดวงไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป และแรงสนับสนุนจากภายนอกกำลังเริ่มทำงาน สัญญาณที่สามคือ สิ่งที่เคยฝืนเริ่มหลุดออกไปเองโดยไม่เจ็บปวด คนปีกุนหลายคนเคยยึดติดกับบางอย่าง ทั้งงาน ความสัมพันธ์ หรือภาระที่ไม่จำเป็น เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อฟ้าเปิด คุณจะเริ่มเห็นว่าบางอย่างที่เคยหนักกลับค่อยๆหายไป โดยที่คุณไม่ต้องตัดใจแรงๆ คนที่ไม่จริงใจก็ห่างไปเอง งานที่ไม่เหมาะก็เริ่มมีทางออก หรือภาระที่แบกมานาน เริ่มมีคนช่วยแบ่งเบา สิ่งนี้คือสัญญาณของการจัดระเบียบชีวิตใหม่ โดยพลังของดวง ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา เมื่อทั้งสามสัญญาณนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่จำเป็นต้องเกิดในวันเดียวกัน แต่ถ้าคุณเริ่มเห็นเค้าลางเหล่านี้ แสดงว่าฟ้ากำลังเปิดทางให้คนปีกุนอย่างช้าๆ ขอเพียงคุณอย่าฝืนจังหวะ อย่ารีบเร่ง และอย่าดูถูกสัญญาณเล็กๆเหล่านี้ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน
สำหรับคนปีกุน ช่วงเวลาที่ดวงเริ่มพลิกจริงๆ มักไม่มาพร้อมเสียงดังหรือเหตุการณ์ใหญ่โต แต่จะมาแบบเงียบๆ จนหลายคนไม่ทันสังเกต คุณอาจไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นทันที แต่จะเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่เหมือนเดิม ความอึดอัดที่เคยมีเริ่มลดลง ความกังวลที่เคยหนักใจเริ่มเบาบาง และคุณเริ่มหายใจได้โล่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือสัญญาณแรกของการพลิกดวงแบบเงียบๆ เพราะดวงที่กำลังขึ้นจะเริ่มจากภายในไม่ใช่จากภายนอกก่อน ช่วงนี้คุณอาจเริ่มไม่อยากอธิบายตัวเองกับใครมากเหมือนเมื่อก่อน ไม่อยากพิสูจน์ ไม่อยากแข่งขัน และไม่อยากเอาชนะใคร คุณเริ่มเลือกความสงบมากกว่าคำชื่นชม และเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตเรียบง่าย มากกว่าการไล่ตามเป้าหมายที่ทำให้เหนื่อยเกินไป
นี่ไม่ใช่ความถดถอย แต่คือการเปลี่ยนเกียร์ชีวิต จากการฝืนไปสู่การเดินตามจังหวะที่เหมาะสม เมื่อจิตใจเริ่มนิ่ง ดวงก็เริ่มทำงานในแบบของมันเอง ช่วงดวงพลิกแบบเงียบ มักจะพาคนหรือโอกาสเข้ามาในลักษณะที่ไม่หวือหวา อาจเป็นคำแนะนำเล็กๆ จากคนใกล้ตัว การติดต่อที่ไม่ได้คาดหวัง หรือช่องทางใหม่ที่เปิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณอาจยังไม่เห็นผลทันที แต่ถ้ามองย้อนกลับไป จะพบว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ บางคนอาจเริ่มมีรายได้เสริมเข้ามาอย่างเงียบๆ บางคนเริ่มมีผู้ใหญ่เห็นความตั้งใจ และให้โอกาสโดยไม่ต้องร้องขอ หรือบางคนอาจได้กลับมาทำในสิ่งที่ถนัด โดยไม่ต้องฝืนตัวเองเหมือนก่อน อีกสัญญาณหนึ่งของดวงที่กำลังพลิก คือสิ่งที่เคยติดขัดเริ่มคลี่คลายทีละเรื่อง ไม่รวดเร็วแต่ต่อเนื่อง ปัญหาที่เคยแก้ไม่ตกเริ่มมีทางออก ความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดเริ่มผ่อนคลาย หรือบางเรื่องที่เคยกังวล กลับเงียบหายไปเองโดยไม่ต้องใช้แรงมากมาย เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ อย่ารีบร้อนหรือกดดันตัวเองให้ต้องสำเร็จเร็วขึ้น เพราะดวงของคนปีกุนเมื่อเริ่มขึ้นแล้ว จะค่อยๆ แข็งแรงจากฐานที่มั่นคง ขอเพียงคุณรักษาความนิ่งและความสม่ำเสมอเอาไว้ ช่วงเวลาที่ดวงพลิกแบบเงียบนี้ จะกลายเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตในระยะยาวโดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว และเมื่อหันกลับมามองอีกครั้ง คุณจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไป
ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้คนปีกุนทุกคนได้หยุดฟังเสียงของตัวเองสักครู่ หากสิ่งที่ได้ฟังมาตลอดคลิปนี้มีบางช่วงที่ตรงกับชีวิตของคุณ ขอให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนที่เดินมาถึงจุดนี้ล้วนผ่านความอดทนมาไม่น้อย บางคนทำดีเงียบๆ ไม่เคยอวด ไม่เคยร้องขอ และไม่เคยบอกใครว่าหนักแค่ไหน แต่ยังยืนอยู่ได้จนถึงวันนี้ นั่นแปลว่าคุณมีพลังในตัวเองมากกว่าที่คิด ช่องนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ให้คุณได้ฟัง ได้พักใจ และได้ทบทวนชีวิตในมุมที่อ่อนโยนขึ้น หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแนวนี้ช่วยให้ใจสงบ หรือทำให้มองชีวิตชัดขึ้น ขอเชิญกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เพราะทุกคลิปที่ทำขึ้นมามีเจตนาเดียว คืออยากให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่โดดเดี่ยว และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ขออนุญาตให้พรแก่คนปีกุนทุกคน ขอให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ ชีวิตของคุณค่อยๆเบาขึ้น ขอให้สิ่งที่ติดขัดเริ่มคลี่คลาย ขอให้คนที่จริงใจได้เข้ามาอยู่ใกล้ และคนที่ไม่จริงใจค่อยๆห่างออกไป โดยไม่สร้างบาดแผล ขอให้การงานมีทางออกที่เหมาะสมกับกำลังใจและกำลังกาย ขอให้การเงินค่อยๆไหลเข้ามาอย่างพอดีและมั่นคง ขอให้สุขภาพกายและใจแข็งแรงขึ้นทุกวัน หากคุณกำลังรอจังหวะบางอย่างในชีวิต ขอให้จังหวะนั้นมาถึงในเวลาที่เหมาะสม และหากคุณกำลังเหนื่อย ขอให้มีแรงพักโดยไม่รู้สึกผิด ขอให้บุญที่คุณเคยทำไว้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ค่อยๆ กลับมาหนุนชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ และสุดท้ายนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เพราะคนที่ผ่านความเงียบและความอดทนมาได้ ย่อมคู่ควรกับความสงบ และความมั่นคงที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต จากนี้ไป ขอให้ทุกวันของคุณมีแสงนำทาง และมีความหวังอยู่เสมอ หากคลิปนี้มีคุณค่าในใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้กดติดตามไว้เพื่อเดินไปด้วยกันในเส้นทาง ขอให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สาธุ